ร่างกายขาดคอลลาเจนเป็นยังไง เมื่อขาดคอลลาเจนผิวหนังจะแห้งกร้านเหี่ยวย่นมีริ้วรอยหย่อนคล้อย ขาดความกระชับผิวไม่เรียบเนียนลามไปถึงปัญหาข้อต่อกระดูกและฟันอีกด้วย เขาบอกกันว่าเมื่ออายุเลยเลข 2 แล้วร่างกายจะผลิตคอลลาเจนได้ลดลงถึงปีละ 1.5% เลยทีเดียว แต่ถ้าเผื่อว่าเราเครียดสูบบุหรี่กินเหล้าหรือกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนให้น้อยลงไปอีก ก็เลยจะชวนมาเติมคอลลาเจนให้ร่างกายกัน เวลาเรากินขาหมูหนังหมูมันมีคอลลาเจนจริงๆนะ แต่เป็นคอลลาเจนสายยาวโมเลกุลใหญ่ร่างกายดูดซึมได้ยาก แถมยังมีของแถมเป็นไขมันตามมาอีกด้วย
คอลลาเจนใน
ท้องตลาดทั่วไปก็จะมีหลากหลายมากมายทั้งคอลลาเจนเปปไทด์สายยาว คอลลาเจนเปปไทด์สายสั้น คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์ทั้ง 3 แบบต่างกันตรงขนาดโมเลกุลค่ะ โดยตัวที่เล็กที่สุดก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นเปปไทด์สายสั้นที่สุด สามารถดูดซึมได้เร็วและมากกว่าตัวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ถึง 55 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งคอลลาเจนไดเปปไทด์ก็อยู่ในอาวิยองคอลลาเจนแมทริกนั่นเองค่ะอาวิยองคอลลาเจนแมทริกประกอบด้วย hydrolyzed คอลลาเจนไดเปปไทด์และ hydrolyzed คอลลาเจนจากปลา hydrolyzed คอลลาเจนไดเปปไทด์เปปไทด์สายสั้นของคอลลาเจนที่สกัดจากปลาจากประเทศญี่ปุ่น สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ตั้งแต่ 30 นาทีแรกหลังรับประทานเลยค่ะ แถมด้วยนวัตกรรม Targeting Dipeptide ที่สามารถเข้าทำงานได้อย่างตรงจุด และ 2 hydrolyzed คอลลาเจนจากปลา เป็นปลาที่ไม่ผ่านการตัดแต่งทางพันธุกรรม เป็นคอลลาเจนที่มีกรดอะมิโนและเปปไทด์ที่จำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจน มาในรูปแบบของซองพกพาสะดวกซองหนึ่ง 6,000 มิลลิกรัม ไม่แต่งสีและกลิ่น ไม่ทำให้อ้วนด้วยเพราะ 1 ซองมีแค่ 4 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ชงได้ทั้งเครื่องดื่มร้อนและเย็น ปลอดภัยไร้สารตกค้าง ทานต่อเนื่องเป็นประจำวันละ 1-2 ซอง เพื่อผิวสวยใสจากภายในสู่ภายนอกค่ะ